สูตรลาวพัฒนา วันที่ 6 สิงหาคม 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ และ นับชุดสรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ บน 42 ล่าง 82 ไม่มีตัวเลขที่เข้านะครับ มาดูสูตรที่แอดเตรียมมาในวันนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ มีทั้งหมด 2 สูตรนะครับ ดูในสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักร้อย บวกหลักหน่วย 3 ครั้ง และบวก 3 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 2 แต้ม ต่อด้วยบวก 2 แต้ม และต่อด้วยบวก 1 แต้มนะครับ โดยแอดจะทำย้อนกลับไป 4 งวดนะครับ เริ่มในงวดนี้นะครับ ได้ 8 บวก 9 บวก 9 บวก 9 และบวก 3 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 38 ได้เลข 8 บวก 2 แต้ม ได้ 10 ได้เลข 0 บวก 2 แต้ม ได้ 2 บวก 1 แต้ม ได้ 3 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 80 82 83 02 03 และ 23 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 28 ล่าง 25 เข้า 82 ตัวกลับ 28 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 5 บวก 8 บวก 8 บวก 8 และบวก 3 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 32 ได้เลข 2 เลข 4 เลข 6 และเลข 7 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 24 26 27 46 47 และ 67 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 72 ล่าง 28 เข้า 27 ตัวกลับ 72 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 8 บวก 2 บวก 2 บวก 2 และบวก 3 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 17 ได้เลข 7 เลข 9 เลข 1 และเลข 2 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดมีเลขดังนี้นะครับ 79 71 72 91 92 และ 12 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 17 ล่าง 76 เข้า 71 ตัวกลับ 17 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 6 บวก 7 บวก 7 บวก 7 และบวก 3 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 30 ได้เลข 0 เลข 2 เลข 4 และเลข 5 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 02 04 05 24 25 และ 45 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 42 ล่าง 82 เข้า 24 ตัวกลับ 42 นะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด 6 สิงหาคมของสูตรที่ 1 นะครับ ได้ 2 บวก 2 บวก 2 บวก 2 และบวก 3 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 11 ได้เลข 1 เลข 3 เลข 5 และเลข 6 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 13 15 16 35 36 และ 56 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 1 ในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูในสูตรที่ 2 นะครับ ใช้หลักพัน บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วย และบวก 6 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 3 แต้ม และต่อด้วยบวก 3 แต้มนะครับ เริ่มในงวดนี้นะครับ ได้ 6 บวก 4 บวก 9 และบวก 6 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 25 ได้เลข 5 บวก 1 แต้ม ได้ 6 บวก 3 แต้ม ได้ 9 บวก 3 แต้ม ได้ 12 ได้เลข 2 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้นะครับ 56 59 52 69 62 และ 92 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 28 ล่าง 25 เข้า 52 ตัวกลับ 25 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 2 บวก 2 บวก 8 และบวก 6 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 18 ได้เลข 8 เลข 9 เลข 2 และเลข 5 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด มีเลขดังนี้นะครับ 89 82 85 92 95 และ 25 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 72 ล่าง 28 เข้า 82 ตัวกลับ 28 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 2 บวก 7 บวก 2 และบวก 6 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 17 ได้เลข 7 เลข 8 เลข 1 และเลข 4 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ 78 71 74 81 84 และ 14 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 17 ล่าง 76 เข้า 71 ตัวกลับ 17 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 7 บวก 1 บวก 7 และบวก 6 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 21 ได้เลข 1 เลข 2 เลข 5 และเลข 8 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ 12 15 18 25 28 และ 58 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 42 ล่าง 82 เข้า 28 ตัวกลับ 82 นะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด 6 สิงหาคมของสูตรที่ 2 นะครับ ได้ 8 บวก 4 บวก 2 และบวก 6 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 20 ได้เลข 0 เลข 1 เลข 4 และเลข 7 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 01 04 07 14 17 และ 47 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 2 ในวันนี้นะครับ และชุดรวมตัวเลขที่แอดได้ในครั้งนี้นะครับ 13 15 16 35 36 56 สูตรที่ 2 01 04 07 14 17 และ 47 นะครับ เลขเด่น เลข 1 และเลข 3 นะครับ สามตัวบน 401 316 635 และ 736 นะครับ รอผลวันที่ 6 สิงหาคม 2568 นะครับ และรับชุดสรุปแนวทางในทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ